สวัสดีครับ นี่ร้านรันอารามนะครับแหมนี่เป็นอีกหนึ่งคลิปนอกสถานที่ของเรานะครับ มากับอีกหนึ่งบิ๊กไบค์นะครับ สีเขียวเลยครับ แค่เห็นสีก็รู้แล้วว่าค่ายอะไรนะครับ นี่คือค่ายคาวานะครับ เป็นรุ่นเอ่อนินจาหกห้าศูนย์นั่นเองนะครับอ่านี่สวยเลยนะครับ อันนี้เอ่อเป็นนินจารุ่นปี สองพัน นะครับ สิบสาม นั่นเองนะครับ ก็ยังสวยนะโอ้โหยังหล่ออยู่เลย ยังสวยมากเลยนะ หกร้อยห้าสิบซีซี แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ torque ค่อนข้างดีฮะ เร่งกระตาเร่งดีมากฮะ ขึ้นเกินขึ้นเขาไม่ต้องห่วงนะ ส่งได้สบายนะครับ อ่า อันนี้เป็นรถของคุณดานะครับ เรียกใช้บริการของ Run Alarm นะครับ อ่า เพิ่งจะออกรถมานะ โอ้โห บิ๊กไบค์คันนี้นะ ก็คือปลอดภัยไว้นิดนึงดีกว่านะครับ มาติดสัญญาณกันขโมยนะครับ รุ่นท็อปเลยตัว two way รุ่นท็อปนะครับของเราตอนนี้ อ่ะ มาดูว่าป้องกันยังไงได้บ้างนะครับ อันนี้โหมดล็อกแบบมีเสียงนะครับ เวลาใครมาโดนรถนั่งรถคล่อมรถเราเล่นก็จะร้องแบบนี้ครับ เนี่ยร้องแบบนี้นะ เตือนเราที่รีโมทด้วยนะครับ ร้องแค่ห้าวินาทีหยุดละ ไม่ได้ร้องเยอะนะครับ เป็นการร้องเตือนเฉยๆว่าอย่ามานั่งรถเรานะครับ เพราะรถเราติดสัญญาณกันขโมย ถ้าไม่เชื่อนั่งต่อเนื่องจะร้องแบบนี้ นะครับ ก็คือ เตือนดีๆก่อน ถ้าไม่เชื่อมันถึงจะร้องขอความช่วยเหลือนั่นเองนะครับ ร้องยาวเลยประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ แต่เผอิญถ้าเราไปจอดหน่วยงานราชการเสียงดังไหมครับ ดังนะ ค่อนข้างดังนะ มันรบกวนคนอื่นเขา เราก็เลือกล็อกในโหมดปิดเสียงได้นะครับ เข้าโหมดปิดเสียงมันจะมีรูปลำโพงแล้วก็มีสไลด์ขึ้นมานะครับ เวลาใครโดนรถคันนี้ มันจะไม่มีเสียงเลย มันจะมีแต่ไฟขึ้นเห็นไหมครับ อ่า ก็คือแต่เสียงเนี่ยมันเป็นดังเตือนเราที่รีโมทนะ แต่ที่รถจะไม่มีเสียงเลยนะครับ เพราะว่าไปจอดมันจะได้ไม่รบกวนเขาไงฮะ สบายๆ แต่เราก็รู้ความเคลื่อนไหว มันจะเป็นสอง step นะครับ ถ้าโดนต่อเนื่องนะครับ เสียงมันก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมฮะ เมื่อกี้ร้องอีกแบบนึงนี่ร้องอีกแบบนึงเห็นไหมฮะ นี่คือโดนต่อเนื่องนะครับ แต่ไม่ต้องกลัว หลายคนคิดว่า เอ้ย อย่างนี้มัน มันแค่ไฟขึ้นมันอันตรายป่ะพี่ ไม่อันตรายครับ เพราะว่าถ้าโดนทางกุญแจเมื่อไหร่ มันจะดีดเป็นเสียงเลย ถึงแม้จะอยู่ในโหมดปิดเสียงก็ตาม อ่ะ ผมทำให้ดูนะ นี่ผมปิดกุญแจนะ นะ ปึ๊บ นะครับ มันก็จะดีดเป็นเสียง แล้วก็ สตาร์ทไม่ได้ไหม เห็นไหมครับ สตาร์ทไม่ได้นะฮะ อันนี้กุญแจเราเองฮะ ยังสตาร์ทไม่ได้เลยเห็นไหมครับ นะฮะ อันนี้ผมปลดล็อกแล้วนะ อ่ะ ผมปลดล็อกแล้ว ผมเปิดให้ดู นะครับ สตาร์ทให้ดูใหม่ เห็นไหมครับ อ่า ถ้าเราปลดล็อกแล้วก็สตาร์ทรถปกติ ถ้าเราล็อกแล้วยังไงก็สตาร์ทไม่ได้ อ่า มา มาอีกหนึ่งฟังก์ชันครับ ฟังก์ชันตัวนี้ครับ นะฮะ ในกรณีเราถึงที่หมายปิดกุญแจแล้วนะครับ เรายังไม่กดล็อกที่รีโมท มันจะเตือนอย่างนี้แหละครับ สามทีที่รถก่อนว่าอย่าลืมล็อกนะครับ อย่าลืมล็อกรีโมทนะ อ่า ถ้าเราไม่ล็อกอีก มันก็จะมาเตือนเราที่รีโมทอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าอย่าลืมล็อกนะครับ แต่มันจะไม่ล็อกนะ มันเตือนเฉยๆว่าอย่าลืมล็อกนะครับ เพราะบางทีเราไม่ได้ต้องการล็อกนะจอดในบ้านอย่างเงี้ย ก็ต้องการเช็ดรถล้างรถก็ทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดอะไรนะครับ แต่ถ้า เอ่อ เราไปข้างนอกเขาเตือนก็กดล็อกสักนิดหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่ะ มาอีกหนึ่งฟังก์ชันครับ ก็คือในกรณีเราเข้าห้างออกมาหาเราไม่เจอกดปุ่มสามครับทีหนึ่ง เราเจอแล้วกดสอง นะครับ ก็คือค้นหารถนั่นเองนะครับ ออกไปในห้างเข้ามาปุ๊บออกมาบางทีเราไปตอนเช้าไงครับสิบโมงเงี้ยคนยังไม่ค่อยไปเงี้ย รอมอไซค์น้อยฮะออกมาก็เจออยู่นะ แต่พอเราไปสักออกมาสักเที่ยงเนี่ยโอ้โหมอไซค์จอดเพียบเลย เป็นพันคันเลยหากันไม่เจอนะครับ ก็ใช้ฟังก์ชันตัวนี้ช่วยได้นะครับอ่ะ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็คือในกรณีเรากดล็อกไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกเป็นมีเสียงนะ เพราะว่าเดี๋ยวล็อกปิดเสียงเราจะไม่ไม่ไม่เห็นนะครับ นี่คือล็อกมีเสียงนะครับ กรณีเรากดล็อกไปแล้วแล้วเผลอเราใส่ในกระเป๋าเงี้ยแล้วเผลอไปโดนปุ่มสองโดยไม่ตั้งใจนะครับ อันนี้เราไม่ตั้งใจนะ อันนี้เรากดล็อกไปเห็นไหมครับ คือไม่ตั้งใจอ่ะก็คือใส่ในกระเป๋าบางทีนั่งทับโดนบ้าง หรือว่าโทรศัพท์นะครับ ยัดเข้าไปนะครับในช่องเดียวกัน ไปโดนปุ่มสองโดยไม่ตั้งใจอย่างนี้รถอันตรายใช่ไหมครับ ไม่ต้องกลัวครับ เรามีระบบ จับนะครับ ว่าถ้าเรากดปุ่มสองแล้วยังไม่ทำการสตาร์ทรถนะครับ ประมาณ สิบแปด วินาทีนะครับ มันจะกลับมาล็อกให้เองนะครับ มันจะคิดว่าที่กดเมื่อกี้ไม่ตั้งใจนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ที่รถมันจะล็อกก่อนนะครับ แล้วมันก็จะเด้งนะล็อกเลยเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะมาล็อกที่รีโมทเตือนให้เรารู้อ่าเห็นไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลยนะนะครับ นี่คืออีกหนึ่งฟังก์ชันนะที่มีให้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันเซ็นเซอร์การเข้าใกล้ตัวรถด้วยนะครับอ่าแล้วก็รุ่นนี้ยังมีฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับลูกค้าเช่นเคยนะครับ แล้วก็รุ่นตัวท็อปนี่ก็จะมีฟังก์ชันพิเศษขั้น advance ให้ด้วยนะครับ แต่ขออนุญาตเนาะไม่บอกในส่วนของรายละเอียดว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่บอกกับเจ้าของไปเรียบร้อยละนะครับ ก็คือคุณดาเดี๋ยวมาคุยกับคุณดานิดหนึ่งสวัสดีคุณดาครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าไม่ทราบคุณดานี่รู้จัก Run Alarm ได้ไงครับ
ครับ ก็ดูทางยูทูบอะครับ
ดูใน YouTube มาเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะมาดูใน YouTube นี่คือเราไปศึกษาอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ได้ศึกษา อะไร มากมาย นะครับก็อยากติดใช่
อ่าก็คือแค่ search หาธรรมดา แล้วก็อ่านตามเพจตามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ดูแล้วเนี่ยชอบของเรา
ใช่ครับ
นะครับ ของ Run Alarm เรา ก็เลยเรียกใช้บริการกัน
ใช่
นะครับ แล้ววันนี้ได้ใช้บริการกับรถลูกรักเลยนะนินจาตัวใหม่เลยนะครับ หกห้าศูนย์ นะครับอ่า มันได้เหมือนใน YouTube ที่เราดูมาไหมครับ
ใช่ครับ เหมือน เหมือน อ อ่า ฟังก์ชันนี่เหมือนทุกอย่างนะครับผม
ครับผม
ครับ ที่
ชอบไหมครับดูแล้ว
ชอบมากครับ ชอบมากครับ
ชอบมากเนาะรู้สึกปลอดภัยขึ้นไหมครับ
ใช่ครับ รู้สึกดีขึ้นครับ ดีขึ้นครับ
ครับผม พูดน้อยเนาะนะคุณดำเป็นคนพูดน้อยนะครับ
<chuckles>
<laughs> พูดน้อยแต่ต่อยหนักนะต้องระวัง <laughs> ล้อเลยนะแย่กันเล่นนิดนึงอ่าแล้วตอนท้ายที่บอกมีฟังก์ชันพิเศษนะตอนนี้คุณดาทราบแล้วนะครับชอบฟังก์ชันตัวนี้ไหมครับ
ชอบ ชอบมากครับ ชอบมาก ดีมากนะครับผม
มีมากเนาะแต่ไม่บอกกันเนาะ
ครับ ครับ
อ่ารู้กันเองนะครับท้ายนี้มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมครับ
นะครับ ก็รถเราเนาะนะครับ ค่อนข้างราคาสูงนะครับด้วย
ครับ
ด้วยราคาครับ แต่ถ้าเราติดระบบนะครับ ก็น่าจะช่วยป้องกันได้นะครับ ดีกว่าหายนะครับ
ใช่ครับราคาไม่ไม่ไม่ถูกนะเป็นแสน <laughs> มอเตอร์เป็นแสนนะเกือบรถเก๋งแล้วอะเนาะนะครับป้องกันคนนี้หนึ่งดีกว่ากับราคาไม่ไม่ไม่ถึงหมื่นนะไม่ถึงครึ่งหมื่นด้วยนะ
ใช่ๆ
สามสี่พันสบายสบายป้องกันราคาแสนกว่าคุ้มไหมครับ
ครับ คุ้มครับ คุ้ม
คุ้มเนาะยังไงวันนี้ทาง Run Alarm ก็ต้องขอขอบคุณคุณดามากนะครับที่ให้เกียรติเลือกใช้บริการของ
ครับ
Run Alarm นะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับครับ
ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับกับ Ninja หกห้าศูนย์นะครับอยากหาสัญญาณกันขโมยคุณภาพให้เขาลองติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ Run Alarm นะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้ หกเก้าหก ห้าสามหก นะครับ หรือติดต่อผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับ add ไอ ดี ไปนะครับ พิมพ์คำว่า Run Alarm ติดกันภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ R U N Run นะครับ แล้วก็ที่แปลว่าวิ่งครับ R U N Run แล้วก็ Alarm นะครับ A L A R M ติดกันเลยนะครับ Run Alarm นั่นเอง แล้วก็มาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ โอเคครับ นึกถึงสัญญาณกันขโมยมอเตอร์ไซค์นึกถึง Run Alarm ขอบคุณครับ